สัญญาณ Send More Orange จาก Michael Saylor แห่ง Strategy มาอีกแล้วนะคะ
ครับผม เห็นเหมือนกันครับ สัญญาณประจำตัวเขาเลย
ซึ่งเราก็รู้เป็นดีนะคะว่าปกติแล้วมันมักจะตามมาด้วยข่าวใหญ่
ใช่ครับ การเข้าซื้อ Bitcoin เพิ่มเติม
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอะนะคะ นี่ก็จะเข้าสัปดาห์ที่ 9 ติดต่อกันแล้วค่ะ ที่ Strategy เขาเดินหน้าซื้อแบบไม่หยุดเลย
9 สัปดาห์ติดนี้ถือว่ามุ่งมั่นมากครับ
แต่วันนี้ค่ะคำถามที่อาจจะน่าสนใจกว่าแค่ว่าจะซื้อเพิ่มอีกเท่าไหร่ก็คือท่ามกลางการซื้อต่อเนื่องแบบนี้เนี่ย Strategy เขาระดมทุนกันด้วยวิธีไหนกันแน่
อือฮึ
เพราะว่าล่าสุดนี่มีวิธีใหม่ที่แบบน่าจับตามากๆเลยค่ะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกข้อมูลจากแหล่งข่าวต่างๆ เกี่ยวกับกลยุทธ์ล่าสุดของ Strategy กันนะคะ
น่าสนใจครับ
ก่อนจะไปเรื่องใหม่ขอย้อนไปนิดเดียวก่อนนะคะ Strategy เนี่ยเพิ่งซื้อเพิ่มไปอีก 705 BTC ค่ะ
ครับผม
ก็ราวๆสัก 75 ล้านดอลลาร์ทำให้ยอดรวมตอนนี้แบบพุ่งไปถึง 580,000 กว่า BTC แล้วค่ะ
580,000 กว่า BTC โห
คิดเป็นมูลค่ามหาศาลนะคะ ประมาณ 61.4 พันล้านดอลลาร์
ครับ
แล้วกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงนะคะ ก็ปาเข้าไป 20.6 พันล้านดอลลาร์ หรือเกือบเกือบ50%เลยทีเดียว
ตัวเลขนี้มันต้องบอกว่าน่าทึ่งจริง ๆ ครับ คือถ้ามองภาพรวมเนี่ยขนาดการถือครอง Bitcoin ของ Strategy นี่คือใหญ่ที่สุดเท่าที่ทราบกันเลยนะครับ
ค่ะ
แซงหน้าปริมาณที่รัฐบาลสหรัฐกับจีนถือรวมกันด้วยซ้ำไป
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็ทิ้งห่างอันดับ 2 อย่าง Mara Holdings ไปเกือบ 12 เท่าเลยทีเดียว
โอ้โห
คือมันสะท้อนความเชื่อมั่นหรือบางคนอาจจะมองว่าเป็นความมุ่งมั่นแบบสุดขีดของบริษัทนี้ที่มีต่อ Bitcoin เลยล่ะครับ
ค่ะ แล้วก็มาถึงเรื่องสำคัญวันนี้เลยค่ะ เรื่องการระดมทุนล่าสุดนี่แหละค่ะ Strategy เขาประกาศระดมทุนเพิ่มอีก 1,000 ล้านดอลลาร์นะคะ
1,000 ล้านดอลลาร์
ใช่ค่ะ ผ่านการเสนอขายหุ้นบุริมสิทธิ์แบบใหม่ ที่เรียกว่า Series A Perpetual Stride
ชื่อดูอลังการมากครับ Perpetual Strike
ใช่ค่ะ จำนวนเกือบเกือบ 11.8 ล้านหุ้น ตั้งราคาไว้ที่ 85 ดอลลาร์ต่อหุ้น คาดว่าจะได้เงินสดๆ เข้าบริษัทประมาณ 979 ล้านดอลลาร์ หลังหักค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่ะ
เกือบ 100%เลยนะครับ หักค่าใช้จ่ายนิดเดียว
แล้วเงินก้อนนี้เอาไปทำอะไร ก็ตามสไตล์เขาเลยค่ะ
ซื้อ Bitcoin เพิ่มเติม
ถูกต้องค่ะ ซื้อ Bitcoin เพิ่มเติมอีกตามเคย แล้วก็เผื่อไว้สำหรับกิจการทั่วไปของบริษัทด้วย
ครับผม จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ในการระดมทุนรอบนี้เนี่ย คือลักษณะของหุ้นบุริมสิทธิที่ว่านี่แหละครับ
ค่ะ มันต่างจากเดิมยังไงคะ
มันให้เงินปันผลถึง 10%ต่อปีเลยนะครับ
10%สูงมากนะคะ
สูงมากครับ แต่ที่สำคัญคือมันเป็นแบบไม่สะสมหรือ non cumulative
อ๋อ ไม่สะสมหมายความว่ายังไงคะ
คือหมายความง่ายๆ ก็คือ ถ้าปีไหนบริษัทไม่ได้ประกาศจ่ายปันผลเนี่ย ผู้ถือหุ้นก็จะไม่ได้เงินปันผลส่วนนั้นย้อนหลังครับ
อ๋อ ไม่เหมือนหุ้นปันผลสะสมทั่วไป ที่ถ้าปีนี้ไม่ได้ปีหน้าต้องจ่ายทบให้
ถูกต้องครับ ซึ่งมันต่างจากหุ้นปันผลสะสมทั่วไป กลยุทธ์นี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีการปรับเปลี่ยนจากวิธีเดิมๆที่เขาเคยทำที่ส่วนใหญ่จะเน้นพวกหุ้นกู้แปลงสภาพ หรือ convertible notes อะครับ
การที่เขาเลือกใช้หุ้นปันผลสูงๆ แต่ว่าไม่สะสมแบบนี้ มันมีนัยยะอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ชัดเจนเลยครับว่าเป็นการพยายามดึงดูดนักลงทุนกลุ่มใหม่
กลุ่มไหนคะ
โดยเฉพาะกลุ่มนักลงทุนสถาบัน หรือนักลงทุนมืออาชีพ ที่เขามองหาผลตอบแทน หรือยิวที่มันสม่ำเสมอ หรือดูคาดการณ์ได้นะครับ
อ๋อ คืออยากได้กระแสเงินสด
ใช่ครับ เป็นการสร้างสมดุลระหว่างการเดิมพันระยะยาวกับบิตคอยน์กับการให้ผลตอบแทนที่อาจจะดูจับต้องได้มากขึ้นในระยะสั้น แต่แน่นอนความเสี่ยงเรื่องไม่สะสมนี่ก็ยังคงอยู่
เข้าใจแล้วค่ะ คือกลยุทธ์นี้ก็เหมือนกับว่าไม่เพียงแต่ช่วยระดมทุนก้อนใหญ่ได้นะคะ แต่ยังตอกย้ำบทบาทของ Strategy ที่หลายคนมองว่าเหมือนเป็นตัวแทนหรือ corporate wrapper สำหรับการลงทุนใน Bitcoin ไปแล้ว
ครับผม
ทำให้นักลงทุนเข้าถึง Bitcoin ได้ง่ายขึ้น ผ่านตลาดหุ้นโดยที่ไม่ต้องไปวุ่นวายซื้อหรือเก็บ Bitcoin โดยตรง
ใช่ครับ
ซึ่งพอมีหุ้นแบบใหม่ที่ให้ปันผลแบบนี้ ยิ่งอาจจะทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้นสำหรับคนที่อยากได้ทั้ง Bitcoin Exposure แล้วก็อยากได้ปันผลด้วย
ถูกต้องเลยครับ สรุปจากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย Strategy ยังคงเดินหน้าเต็มกำลังนะครับในกลยุทธ์หลักของเขา คือการสะสมบิตคอยน์ให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการหาเงินทุนให้เข้ากับสถานการณ์ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายใหม่ ๆ ด้วย เพื่อที่จะรักษาตำแหน่งผู้นำในเกมนี้เอาไว้ให้ได้ครับ
ก็น่าคิดต่อนะคะว่า การที่บริษัทเทคโนโลยีผูกชะตาตัวเองกับการถือครองบิตคอยน์อย่างเหนียวแน่นขนาดนี้ แล้วก็ยังสามารถระดมทุนด้วยวิธีที่น่าสนใจจากนักลงทุนได้เรื่อย ๆ แบบนี้เนี่ย
ครับ
มันจะส่งแรงกระเพื่อมไปยังบริษัทอื่น ๆ หรือว่าจะเปลี่ยนมุมมองของตลาดโดยรวมต่อสินทรัพย์ดิจิทัลในระยะยาวไปอย่างไรบ้าง อันเนี้ยน่าจะเป็นคำถามใหญ่ที่คงต้องหาคำตอบกันต่อไปนะคะ
เป็นคำถามที่น่าติดตามมากครับ